สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำวิธีหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเมื่อข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่ ข้อมูลจะทำทั้งหมด 6 ตัวนะครับ จะประกอบไปด้วย 2 3 4 6 7 8 เราจะใช้สูตรในการหาคือ s เท่ากับ square root n คูณกับผลรวมของ x ยกกำลัง2ลบด้วยผลรวมของ x ทั้งหมดยกกำลัง2หารด้วย n คูณกับ n ลบ1นะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าสูตรคำนวณนี้เราต้องหาอะไรลำดับแรกนะครับ n คือจำนวนข้อมูลเรามีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ต่อมาเราจะหาผลรวมของ x กำลัง2เรายังไม่มีนะครับ ต่อไปเราจะหาผลรวมของ x ยกกำลัง2นะครับ ครับต่อไปเราจะหาค่าของ x กำลัง2นะครับ เรามีจำนวน 6 ตัวนะครับ จะเป็น 2 3 4 6 7 8 นะครับ x กำลัง2ก็เป็น2กำลัง2 3กำลัง2 4กำลัง2 6กำลัง2 7กำลัง2และ8กำลัง2นะครับ2กำลัง2ก็จะได้4 3กำลัง2จะได้9นะครับ4กำลัง2จะเป็น16 6กำลัง2จะเป็น36นะครับ7กำลัง2จะเป็น49และ8กำลัง2จะเป็น64นะครับ ก็ผลรวมทั้งหมดของ นี่นะครับก็จะเป็น178นะครับ แล้วก็ผลรวมของ x ก็จะเป็น30นะครับ ต่อไปเราจะเอาผลรวมเนี้ยไปเข้าในสูตรกันนะครับ ครับเมื่อเราหาค่าต่างๆของ x กำลังสองได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาค่านั้นมาใส่ในสูตรเพื่อหาคำตอบนะครับ ครับช่องแรกจะเป็น n นะครับ n ตัวนี้เท่ากับจำนวนคือ6นะครับ นี่จะเป็นผลรวมของ x กำลังสองทั้งหมดนะครับ จะเป็น178 ตรงนี้จะเป็นผลรวมของ x กำลังสองนะครับ เท่ากับ30ยกกำลังสองตัวนี้นะครับ n เท่ากับ6แล้วก็เป็น6ลบ1นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น6คูณด้วย178จะได้1068นะครับ30กำลังสองนะครับ ก็จะเป็น900นะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ6ลบ1เท่ากับ5นะครับ6คูณ5เท่ากับ30ครับ1068ลบ900ก็จะได้168นะครับ หารด้วย30นะครับ168หารด้วย30ก็จะได้ 5.6 นะครับ square root 5.6 เท่ากับ 2.37 นะครับ ปัดมาจาก 3.66 นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ การหา วิธีทำส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเมื่อข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่ก็ เรียบร้อยนะครับ ผมขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ